แนวทางตัวเลขจาก
เพิ่นเป็นร่างทรงมันบ่ครับ
ร่างทรงปู่ดำนะครับ
ร่างทรงปู่ดำครับเอาก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับ
เอา เอา คุยกับพี่กับน้องเลยครับ
ค่ะ
ครับ
ครับสวัสดี
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดี
ครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ใส่หน้ากากเนาะ <laughs> มันหลายคน
ครับ
<laughs> ค่ะ กะ มื้อนี้ก็มาไหว้ศาลปู่ตาเนาะค่ะ เห็นแวะ ก็เลยแวะมา กราบไหว้ศาลปู่ตาเนาะค่ะ
ครับ
กะมาขอพรกับศาลปู่ตานำค่ะ ก็เลยมาพ้อ
อืม
<laughs> YouTube หลายๆคนเนาะค่ะ
ครับ
โอ้หนังสือคืออยู่ข้างในพุ่นเนาะ
อืม
น้องสุ สุไปเอาสมุดในรถให้หน่อย เอากุญแจกับพ่อพาลูก มันเว้าไปว่าเป็นไหมค่ะว่ามีสมุดตัวของเนาะ
ครับ ครับก็ค่อยเว่าไปเนี่ยแหละครับ
<laughs> จ้า อันนี้ก็ได้นะ จ้าอันนี้ก็ได้ ค่ะถ้าเลขของแม่ครู่เนาะค่ะ
ครับ
เลขของแม่ครู่ของปู่ดำเนาะค่ะ เพิ่นจะเด่นเนาะค่ะ นี่คือตัวเด่นของเพิ่น
ครับ
จะเป็น อันนี้ก็ได้ลูก เป็น3เป็น5เป็น8เนาะค่ะ อันนี้
โอ้ ตัวเด่นมันบ่ครับ
ค่ะตัวเด่นถ้าแม่นเฮาเอิ้นเฮาก็สิเอิ้น เลขวิ่งของเพิ่นเนาะค่ะ
ครับ
3ตัวมา2ตัวเนาะค่ะทุกครั้ง3ตัวจะมา2ตัวเนาะค่ะ
ครับ
เลขส่งแค่แรกเพิ่นจะให้มา4ตัวแบบนี้เนาะค่ะ <coughs> เพิ่นจะวงให้อยู่ที่937เนาะค่ะ
ครับ ครับ
937หนูแต่หนังสือมันจะอธิบายหน่อยกว่า
อืม
จ้ะ เพราะว่าเลขมันจะส้นกันหลายสำนักเนาะค่ะเฮาจะได้อธิบายว่าเฮาได้ตัวเลขมาจังใดบ่แม่นว่าเฮาไปเขียนเอาโหลดจังซี่ไหมคะ
เอามาหน่อยหนู ครับ ครับ
ค่ะ ปู่เพิ่นจะเด่นให้อยู่ที่937เนาะค่ะ เด่นที่สุดคือ97เนาะค่ะ เพิ่นให้เน้นที่สุดคือ97สำหรับเลขของปู่ดำเนาะค่ะ
ครับ
ก็เฮาก็จับเอาค่ะ แต่เลข4ตัวนี้ให้วินนะคะ ให้วินเอาเนาะค่ะ ให้จับคู่เอาเป็น 38 37 39ก็ได้
ครับ
หรือว่า97หรือว่าจังสี่ก็ได้เนาะค่ะ98ก็ได้
ครับ
ขอบคุณมากค่ะ ผู้ไปใส่ก็จะได้ถือสมมติเพิ่นไปนำ
มื้อนี้ถือว่า
งวดที่ผ่านมามีตัวอย่างให้บ่ครับ
มีค่ะ อันนี้จะเป็นสมุดของปู่ดำนะคะ เอาให้มึง
สถิติ
0ที่ออก068เนาะค่ะ เลขปู่ดำตัวอื่นไม่ต้องแปลนะคะ จะแปลได้คือ9กับ6เนาะค่ะ เลข9กับเลข6ของปู่ดำจะตัวเดียวกันเนาะค่ะ เราจะซื้ออยู่ที่908เนาะค่ะ
ครับ
908หรือ608เนาะค่ะ ซึ่งเลขมันออก 068เนาะค่ะงวดนั้นก็คือเฮาก็ได้3ตัว ส่วนมากของเพิ่นจะทั้งโตตรงแล้วก็โตโตดเนาะค่ะอันนี้คืองวดก่อนนั้นทุกคนก็จะได้ หูจักอยู่เนาะค่ะว่าเลขมันออก068เนาะค่ะในงวดนี้
ครับ
อันนี้ งวดนั้น35ตัวนี้จะเป็นตัวตรงเนาะค่ะ
ครับ
35เป็นตัวตรง ตัวนี้ถ้าแม่ครูจำบ่ผิดมันจะลด1แต้มเนาะค่ะอยู่ในนี้มันจะลด1แต้มเลขของปู่ดำจะเข้าล่างและบนทุกครั้งเนาะค่ะ
ครับอืม
อันนี้อีกงวดหนึ่งนะคะ
ครับ
ตัวนี้เข่า3ตัวแตกเลยค่ะ258เนาะค่ะ3 ตัวแตกของปูเนาะค่ะ
อืมงวดนั่น 258
ตรงๆเลยเนาะครับเนาะ
ค่ะ และอีกตัวหนึ่งคือตัวนี้แม่ครู่จะบ่ค่อยเว้าเนาะค่ะบ่ค่อยพูดใน YouTube ที่ หลายๆช่องเพิ่นไปสัมภาษณ์เนาะค่ะอย่าง สุภารวยจังสี่เนาะค่ะเพิ่นไปสัมภาษณ์เนาะค่ะแล้วก็ใจบุญพาโชคใจบุญพารวยจังสี่เนาะค่ะเพิ่นไปสัมภาษณ์ก็จะบ่เว้าเรื่องนี้เลยเนาะค่ะ
อ๋อครับ
ก็จะเว้าแต่เรื่องอื่นที่นี่โค้งสุดท้ายเพิ่นเลยบอกให้แม่ครู่น่ะขึ้นรถ
ครับ
สาย68เนาะค่ะให้ขึ้นรถเนาะค่ะให้ขึ้นรถสาย68เนาะค่ะแม่ครู่ก็เลยว่าเลข68นี่มันต้องลดเนาะค่ะซึ่งเพิ่นก็ให้เงิน5
ครับ
บาทขึ้นรถ ก็เลยว่าเลขมันอาจจะมา85เนาะค่ะงวดนั้นซึ่งมันออกตรงเลยคือ258เนาะค่ะ
อืม ครับ
เลขที่ งวดที่แล้วเนาะค่ะที่ผ่านมา เขาก็ได้3ตัวหลักอะ2ตัวอีกเนาะค่ะงวดที่ผ่านมา
งวดที่ผ่านมาแม่นบ่ครับ
ส่งครั้งแรกจะได้เลข4ตัวนี้เนาะค่ะเลข4ตัว
อืม
เลขของปู่ดำอย่ายึดติดตัววงเนาะค่ะอย่ายึดติดตัววงที่เพิ่นวงให้เนาะค่ะ
ครับ
เลข4ตัวเนาะค่ะเพิ่นจะวงอยู่ที่815ซึ่งเพิ่นจะบอกว่าถ้า815ไม่มามันจะเป็น915ทันทีเนาะค่ะ
ครับ
และเดี๋ยวแม่ครู่จะไม่อธิบายว่าเลขน่ะได้มาแบบใดเนาะค่ะ
ครับ
และเลข39เนาะค่ะเลข39เพิ่นว่าเป็นเลขกี่ตัวเนาะค่ะ
ครับ
ที่มันออก29เนาะ92เนาะค่ะ เลขตัวนี้เป็นเลขกี่ตัว ซึ่งโค้งสุดท้ายเพิ่นก็บอกให้แม่ครู่ขึ้นรถ แม่ครู่ขึ้นไปเพิ่นไล่ลงเนาะค่ะ
อืม
เพิ่นไล่ลงก็เลยบอกมาเอาเป็นหยังคือบ่ให้ขึ้น ทั้งที่ที่นางมันว่างอยู่เพิ่นว่าบ่ให้ขึ้นแม่ครู่ก็บ่ยอมลงค่ะ
ครับ
เพิ่นก็เลยใส่ไปซื้อของเพิ่น ใส่อันกลเนาะค่ะใส่กลให้ลงไปซื้อของแม่ครู่ลงซื้อของแป๊บเดียวเพิ่นไปเลยแม่ครู่ก็เลยเข้าใจว่า เลขที่เป็นขีดตัวลดได้อย่างเดียวเนาะค่ะลดได้อย่างเดียวก็บอกว่าตัวที่จะลดเนาะค่ะเพิ่นจะเขียนหลายอันเด้ อันนี้67แม่นบ่คะแม่ครู่บ่ให้ลดตัวนี้ให้มาลดตัวนี้เพราะว่าเลขตัวนี้มันเป็นเลขกี่ตัวอยู่แล้วเนาะค่ะ
ครับ
เพิ่นก็สิได้ตัวนี้ก็มาเป็น29ก็บอกFC ทุกคนว่า ผู้ใดซื้อหาได้2992จัดเลยเนาะค่ะบ่ต้องรอค่ะก็จะบอกเนาะค่ะ เลขที่เฮาได้มาเนาะค่ะเดี๋ยวเอางวดนี้เลยเนาะ
ครับ
นี่ค่ะ งวดที่เฮาได้159เนาะค่ะ เลขตัวนี้จะเป็นเลขธนบัตรเนาะค่ะเป็นเลขธนบัตรที่เฮาแต่งขันคู่เนาะค่ะ
ครับ
เพิ่นจะจดให้เฮามาเลยจังสี่เนาะค่ะอันนี้เป็นลูกศิษย์จดให้ได้ค่ะ ถ้าเลขตัวใดที่เพิ่นตัดแบบนี้หมายถึงบ่มาเนาะค่ะทุกงวดเนาะค่ะอันนี้คืองวดที่แล้ว
อืม
อันนี้ขันสื่อจะอยู่ที่0851เนาะค่ะเพิ่นจะบอกว่าถ้า851บ่มาก็จะเป็น159ซึ่งมันออกตัวตรงเลยเนาะค่ะ
ครับ
มันจะเป็น159เพิ่นบอกเนาะค่ะก็เลขออก159เนาะค่ะ
ครับ
งวดนี้
งวดนี้
เฮาได้ตัวนี้ค่ะ
ครับ
เฮาได้อยู่ที่ตัววงเนาะค่ะ4ตัวค่ะ4ตัวจะเป็น8เป็น9 8 3 7เนาะค่ะ
ครับ
เลขเด่นอยู่ที่3 5 8เนาะค่ะ ขีดเส้นใต้นี่คือบ่เอาเนาะค่ะเพิ่นจะให้มา4 ตัวทุกรอบเนาะค่ะ
อืม
งวดนี้เพิ่นก็ให้ขีดเส้นใต้4อีก4นี่ตีความหมายคือว่าไม่มาล่างและบนเลยนะคะจะไม่มาเลย้เนาะค่ะ
โอ ครับ
เด่นที่สุดคือ97แล้วเฮามาเมืองว่าเลขตัวนี้เฮาได้มาจังใดเนาะค่ะ ซึ่งบ่เลียนแบบสำนักอื่นเนาะค่ะบ่ได้เลียนแบบสำนักอื่นซึ่งมันไปตรงกันเนาะค่ะ
ครับ
อันนี้จะเป็นขันสื่อแล้วก็ขันครูเหมือนเดิมเนาะค่ะ เป็นขันสื่อขันปกติค่ะเพิ่นว่องเพิ่นจะว่องจังสี่เนาะค่ะ ว่องขึ้นมาจังสี่ให้มันได้เป็นเลข4ตัว
ครับ
แต่ตัวนี้มันเป็น4มันบ่คะ
ครับ
มันเป็น4พอเป็น4แล้ว เพิ่นบ่ว่องเพิ่นตัดถิ่มเนาะค่ะ
ครับ
เพิ่นก็เลยยับขึ้นมา มันจะเป็น6 3 7 8เนาะค่ะ แล้วมาเมืองขันคู่เพิ่นอันนี้คือขันของล่างเนาะค่ะอันนี้จะเป็นขันของลูกศิษย์เอกที่จะแต่งขันครูแต่งทุกอย่างให้ปูเนาะค่ะผู้นี้
ครับ
เพิ่นก็จะได้อยู่ที่9837คือกันนะคะเลขตัวเดียวกันเลย พิษแต่9กับ6ซึ่ง9กับ6ของปูดำมันเป็นเลขตัวเดียวกันนะคะอันนี้คือขันคู่นะคะ
ครับ
เลขที่เราได้มา4ตัวจะอยู่ที่ขันครูทุกครั้งเนาะค่ะ จะเป็นอยู่ที่ขันคู่ทุกครั้งเนาะค่ะเราจะอยู่9837เนาะค่ะ มันแล้วก็มันตัวเด่นเพิ่นว่องไห้ก็คือ97เนาะค่ะ เป็น97เห็นไหมคะก็จะอยู่ที่9837ตรงไปเลยค่ะ
นี่คือสรุปแล้วเนาะครับนี่เนาะ
ค่ะก็จะเป็นของเพิ่นลักษณะแบบ
ตัวเลขสิมีแค่นี้เนาะครับสำหรับงวดนี้ครับ
แมนค่ะ แล้วก็วันพระเฮาก็สิเฮ็ดพิธีอีกรอบนึงเนาะค่ะทุกครั้งจะเป็น2 ตัวได้ว่าแต่ที่ไหน
อื ม
จะเป็น2ตัวเหมือนที่เห็นเมื่อกี้นี่เนาะค่ะที่เป็น37ก็39เนาะ39กับ67นะคะจะเป็นลักษณะนั้น เลขของปู่ดำงวดหนึ่งเขาจะส่งแค่สองเทือเนาะค่ะ คือเอาเลขสี่ตัวหนึ่งครั้ง แล้วก็เลขสองตัวอีกหนึ่งครั้งเนาะค่ะ เลขสองตัวมันจะมีสองคู่เนาะค่ะ อันนี้บ่แม่นเลขสองตัวไปที่เพิ่นเฮ็ดเด้อค่ะ หมายถึงว่าเพิ่นเด่นดึงลงมาให้มึงเนาะค่ะ
ครับ
มันก็เลยเป็น97ค่ะ ประมาณนี้เนาะค่ะ เลขของปู่ดำค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ครับ ครับ ขอบคุณหลาย ๆเด้อครับ
ค่ะ
ที่มาให้แนวทางครับขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ